นี่คือพีคจองผ่านแอป Klook มานะ เราใช้เป็น QR สแกนเข้าเลย
หากเพื่อนๆเพิ่งเดินทางมากัวลาลัมเปอร์ครั้งแรกนะคะ ลงบันไดเลื่อนค่ะ ให้เลี้ยวซ้ายนะคะ สังเกตป้ายคำว่า Non-Stop Train to City ค่ะ การเดินทางด้วยรถไฟเข้าเมืองกัวลาลัมเปอร์ถือว่าสะดวกสุดค่ะ รวดเร็วมากๆด้วย จากสนามบินกัวลาลัมเปอร์เทอร์มินอล 2 ไปยัง KL Sentral จะใช้เวลาเพียง 33 นาทีเท่านั้นค่ะ รถไฟวิ่งทุก 15 นาทีนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่เวลาตี 5 และรถไฟเที่ยวสุดท้ายจะออกเวลาเที่ยงคืน 40 นาทีค่ะ ภายในรถไฟจะมี Wi-Fi ให้ผู้โดยสารใช้งาน ซึ่งถือว่า service และก็ตอบโจทย์กลุ่มนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ที่ต้อง save อินเทอร์เน็ตในการใช้งานมากๆค่ะ มาถึงดึกมากๆค่ะทุกคนพีคต้องเดินทางไปที่พักก่อนนะคะ ในส่วนของที่พักนะคะ ต้องใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงค่ะ
ที่พักของพีคนะคะ เขาบอกว่าให้ไปสายสีแดง แล้วก็ไปลงที่ KLCC นะคะ ผู้ใหญ่หนึ่งท่านราคา 2.40 ริงกิตนะคะ รถมาพอดีเลย KLCC 5 สถานีนะ เปิดแมปเดินเลยนะคะ <laughs> จะถึงแล้ว ผิดแผน เพราะว่าไฟจากปีนัง delay นะ มาถึงที่ KLCC คือแบบมืดเลย เดี๋ยวพี่ต้องไปเช็คอินที่พักก่อน 3 ทุ่มประเทศมาเลเซียก็ประมาณ 2 ทุ่มบ้านเราเนาะ เพราะว่าประเทศมาเลเซียก็ เวลาเดินเร็วกว่าประเทศไทย1 ชั่วโมงนะคะ ที่พักของพีกอะสามารถเดินไปตึกเปโตรนัสได้เลยนะคือจังหวะมาอาจจะถ่ายแบบไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าพีครีบมาก The King นะคะ Boutique Hotel KLCC ทำเลดีมากๆเลย ข้างล่างมีเซเว่นด้วยอ่ะ ก็คือแบบเดินออกไปตรงนี้ค่ะ เดินตรงไปข้างหน้าคือเจอตึก เปโตรนัสเลย เช็คอินดึกมาก 3 ทุ่มครึ่ง
The King Boutique Hotel KLCC ที่พักราคาถูกทำเลดีมากๆค่ะ มีเครื่องปรับอากาศนะคะ ฟรี Wi-Fi ค่ะ เพียงเข้าพักแบบห้อง Superior Queen ธรรมดานะคะ 1 เตียง Queen Size ค่ะ ขนาดห้อง 26 ตารางเมตร อุปกรณ์อาบน้ำของใช้คือมีให้ครบค่ะ ห้องน้ำสวยใช้ได้เลยค่ะ ห้องพักเป็นแบบวิวเมืองนะคะ ราคาไม่แรงด้วยค่ะ เก็บของเสร็จนะคะ ก็ออกไปเดินเล่นกันค่ะ ซึ่งจากที่พักนะคะ สามารถเดินเท้าไปที่ตึกแฝดได้เลยค่ะ ระยะทางไม่เกิน 500 เมตรค่ะ ตึกเปโตรนัสทาวเวอร์ ตึกแฝดเปโตรนัสนะคะ ที่เที่ยวมาเลเซียถ่ายรูปสวยแลนด์มาร์คดังของกัวลาลัมเปอร์ค่ะ ส่วนตัวพีคมองว่ากลางคืนสวยกว่ากลางวันนะคะ เขาบอกว่าตึกเปโตรนัสทาวเวอร์ค่ะ มีความสูงถึง 451.9 เมตรค่ะ แล้วก็มีจำนวนถึง 88 ชั้นค่ะ
กัวลาลัมเปอร์ครั้งที่2ของพีคค่ะ
พีคได้มีโอกาสมาเที่ยวเป็นครั้งที่2ค่ะทุกคน ส่วนตัวพีคชอบที่นี่มากๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันค่ะ เหตุผลแค่อยากจะมาเห็นนะคะ คิดถึงอยากมาเที่ยวอีกครั้งค่ะ ทำให้นะคะตัดสินใจแค่เพียงเสี้ยววินาทีในการกดจองตั๋วเครื่องบินค่ะ หากใครติดตามตั้งแต่ EP 1 นะคะ จะเห็นว่าพีคไปใช้ชีวิตอยู่ที่ปีนัง 3 วัน 2 คืนค่ะ แล้วก็บินภายในประเทศมุ่งหน้ามาที่กัวลาลัมเปอร์อีกครั้งค่ะ และพีคนะคะมีเวลาอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์แค่เพียง 1 วันเท่านั้นค่ะ เพราะว่าวันลาไม่พอค่ะ มาถึงก็คือดึกมากๆแล้วนะคะ แต่พีคเชื่อว่าเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับคนที่มีเวลาน้อยๆอย่างพีคค่ะ จุดตรงนี้นะคะ มีบริการช่างภาพถ่ายรูปด้วยนะคะ 1 ภาพราคาอยู่ที่ 10 ริงกิตค่ะ เพื่อนๆสามารถต่อรองราคาได้เลยนะคะ เขาถ่ายได้สวยแล้วก็คุ้มมากๆค่ะ โดยความที่เดินทางเที่ยวคนเดียวค่ะ การ save ตัวเองคือสำคัญที่สุดค่ะ จุดที่สามารถไปเที่ยวได้ใกล้ที่สุดก็คือสะพานซาโลมานะคะ สามารถเดินเท้าข้ามถนนไปได้เลยค่ะ หากใครยังไม่เคยมานะ ใช้วิธีเปิดแมปได้เลยนะคะ คือเดินไม่ไกลค่ะ ประมาณ 600 เมตรเท่านั้นนะคะ ผู้คนคือเยอะมากๆค่ะ มาเที่ยวคนเดียวก็คือไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะ
กลับไปนอนก่อนดีกว่า เหนื่อยแล้ววันนี้ บ๊ายบาย ร้านข้างหลัง NZ Curry House โหวิวดีมากเลยอ่ะ ร้านตรงนี้น่านั่งมาก แต่ไม่มีที่นั่งเลย ทำเลดีมาก คือแบบเห็นตึกเปโตรนัสเลย แต่ว่าไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ คนเยอะมาก
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลหรือว่าอยากลองเดินทางมาท่องเที่ยวคนเดียวนะคะ ส่วนตัวพีคมองว่าผู้คนที่นี่ไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวคือพีคไม่ได้เก่งภาษาด้วยค่ะ สื่อสารกันแบบงูๆปลาๆ a little bit ไปเนาะ เขาก็พยายามช่วยเรานะคะ การเดินทางก็คือไม่ได้ยากด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พีคเองก็เหนื่อยแล้วไว้ลุยหน้างานพรุ่งนี้กันค่ะ
สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเดินไปที่ KLCC Park กันนะ
จากที่พักนะคะ สามารถเดินทางมุ่งหน้าไปที่ KLCC Park ได้เลยค่ะ ระยะทางแค่เพียง 400 เมตรนะคะ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองกัวลาลัมเปอร์ค่ะ นอกจากจะมีทิวทัศน์ที่สวยงามร่มรื่นแล้วนะคะ ยังสามารถมองเห็นตึกแฝดเปโตรนัสได้อย่างชัดเจนค่ะ บรรยากาศต้นไม้ร่มรื่นนะคะ มีสระน้ำค่ะ มีน้ำตกขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มีผู้คนมาทำกิจกรรมยามว่างกันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ หรือว่าการพาครอบครัวมาพักผ่อนค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศคือดีมากๆ แนะนำให้มาช่วงเช้าๆหรือว่าช่วงเย็นนะคะ อากาศดีไม่ร้อนค่ะ ส่วนตัวพีคนะคะใช้เวลาอยู่ที่นี่ค่อนข้างนานเลยค่ะ เพราะว่าอากาศดีนะคะ ได้เห็นผู้คนค่ะ ได้เห็นกลุ่มนักท่องเที่ยว แล้วก็ได้เห็นในมุมมองที่พีคไม่เคยเห็นค่ะ
พีคมาถ่ายช่วงเช้านะคะ มันเป็นสวนสาธารณะเนาะ ก็แบบคนเขาก็มาวิ่งออกกำลังกายกัน อากาศดีมากยังไม่ร้อน โอ้ยวิวตรงนี้สวยมากแม่ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามาอีกครั้งที่3 เดี๋ยวพาแม่มาด้วยนะ แม่จะได้ไม่บ่น
กลับมาที่พักค่ะ เก็บของเตรียมตัวเช็คเอาท์นะคะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศหน้าที่พักนะคะทุกคน ส่วนมื้อเช้าค่ะ พีก็ง่ายๆเลยค่ะ ซื้อนมขนมปังที่เซเว่นตรงที่พักเลยค่ะ ในส่วนของการชำระเงินนะคะ ที่นี่สามารถสแกนจ่ายด้วย Alipay ได้เลยนะคะ ผ่านแอป True Money ค่ะ โดยต้องมาเปลี่ยนเมนูเป็นจ่ายต่างประเทศนะคะ ระบบจะเปลี่ยนเงินบาทเป็นสกุลเงินต่างประเทศนั้นๆเลยสะดวกมากๆค่ะ
Pay by Alipay
พีคยังมีเวลาแค่เพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ เก็บของเช็คเอาท์นะคะ ไปเที่ยวแบบไม่ฝากกระเป๋าเลย เพราะว่าไม่อยากเสียเวลาย้อนกลับไปกลับมาค่ะ ไปกันแบบลุยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปที่แพลตฟอร์ม 2 นะคะ
มาดูที่แพลตฟอร์ม 2 ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ KLCC นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงที่สถานีมัสยิดจาเมกกันค่ะ
เมื่อกี้นะคะ พอถึงตรงสถานีอะค่ะ เดินข้ามถนนนะ ออกประตูทางออกที่ 5 นะคะ แล้วก็เดินข้ามถนนมาเลี้ยวขวา แล้วก็จะมาเจอนี่ทางเดิน เป็นทางลัด จริงๆ ถ้าเปิด map อะ map มันจะให้ไปอีกทางนึงนะ แต่พอดีว่าพีคมองมาด้วยสัญชาตญาณนะ เห็นพอดีไงก็เลยแบบเดินลัดเข้ามาเลย
เดินมาก็เจอเลยค่ะ การเดินทางไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ River of Light นะคะ อีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ที่ยังไงก็ต้องมาแวะถ่ายรูปกันค่ะ
ตรงนี้เป็นThe River of Light นะคะ มันจะอยู่ติดกับอาคารสุลต่าน เดี๋ยวเดินเล่นก่อน
เดินมาอีกนิดนะคะ ก็มาเจออาคารสุลต่านอับดุลซามัดค่ะ อีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของกัวลาลัมเปอร์ การเดินทางนะคะ จะใช้วิธีขึ้นรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีมัสยิดจาเมก แบบพีคก็ได้ค่ะ หรือว่าเรียกแกร็บก็ได้นะคะ หากว่ามากันหลายคนน่าจะคุ้มค่ะ ที่นี่นะคะคือดีมากๆนะ เท่าที่สังเกตค่ะ เหมือนเขาปิดถนนให้เราถ่ายรูปกันเลยค่ะ สายคอนเทนต์คืออย่าพลาดนะคะ แต่อากาศคือร้อนมากๆค่ะ
ฉ่ำเลย <laughs> เหงื่อท่วมจอ แดดร้อนมากแม่ ตรงนี้เป็นบรรยากาศ The River of Light นะคะ จะมีสะพานอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เดินข้าม คือด้านหน้าจะเป็นมัสยิดนะ แล้วก็จะมีสะพานเดินข้าม แล้วก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะ เป็นแม่น้ำเล็กๆนะ น่ารักดีก็มีนักท่องเที่ยวเดินเที่ยวเล่นกัน จะเป็นทางเดินแบบนี้ค่ะ เดินไปแบบนี้เลย
The River of Light นะคะ เป็นสถานที่ที่มีทัศนียภาพสวยงามค่ะ ของแม่น้ำสองสายที่ไหลมาบรรจบกันค่ะ สถานที่ที่เหมาะสำหรับการเดินเล่นนะคะ ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะคะ ในส่วนของอากาศค่ะ ตรงนี้คือไม่ร้อนนะ เพราะว่าปกคลุมไปด้วยต้นไม้ค่ะ มีบ้านเรือนมีตึกสูงนะคะ และเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คเลยค่ะ ถ้ามากัวลาลัมเปอร์ก็คืออย่าลืมมาแวะเช็คอินถ่ายรูปกันค่ะ คนเดียวก็มาเที่ยวได้นะ การเดินทางไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
คนไทยด้วยกันถ่ายรูปให้ <laughs> กลับแล้วนะคะ bye bye ไปที่อื่นต่อ เดี๋ยวไปเดินเล่นไชน่าทาวน์กันนะคะ หนึ่งสถานีนะ You are here พี่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวไปสถานีนี้ หนึ่งสถานี ลงที่สถานีพลาซาเซนีไม่รู้ออกเสียงถูกไหม เดินอีก 200 เมตรนะ ที่จะไปไชน่าทาวน์ Exit ทางออกดีนะคะ Excuse me, this is area Chinatown Street.
Yeah, this is Chinatown.
Oh, okay, thank you so much.
มาเดินเล่นย่านไชน่าทาวน์กันค่ะ หรือคนในพื้นที่เรียกเปอร์ตาลิงสตรีทนะคะ พี่ที่พีคถามทางเขาอาสาถ่ายคลิปให้นะคะ ใจดีมากๆค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารร้านขายของฝากทั่วไปค่ะ เดินเล่นกันเพลินๆเลยค่ะ
สนุกจังเลยพอเรามาคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็ขอความช่วยเหลือ ไปที่ไหนก็จะกินน้ำอ้อยคั้นสดนะ <laughs> 4 ริงกิตนะคะ มาแบบร้อนๆนี่คือได้เลย อากาศร้อน ไชน่าทาวน์นี้ก็คือ มีทั้งของขายของฝากของกินนะ ครบเลย bye bye กลับแล้วนะ ไปต่อที่อื่น
เดินข้ามถนนมานะคะ ตรงนี้จะเป็นเซ็นทรัลมาร์เก็ตกัวลาลัมเปอร์นะคะ เห็นเขาบอกว่าเปิดช่วง 10 โมงนะคะ ถึง 22 นาฬิกาค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวมาเลเซียไม่รู้จะซื้อของฝากที่ไหนก็แนะนำที่นี่ได้เลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับไชน่าทาวน์เลยค่ะ
อันนี้ที่พีคใช้เที่ยวอยู่จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ เวลาซื้อตั๋วก็คือกดเลือกสายให้ถูก เดี๋ยวพีคจะไปตั้งหลักที่ KL Central นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสายสีเขียวโมโนเรลนะคะ ไปบูกิตบินตังกัน เมื่อกี้ซื้อตั๋วละ ไม่รีวิวแล้วนะ เคยรีวิวการซื้อไปแล้ว ตอนนี้พีคอยู่ที่สถานีนี้นะคะ เดี๋ยวพีคจะไปที่ KL Central ตรง KL Central นี่ก็คือจะเป็นแบบจุดเปลี่ยนสถานีทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนสายเป็นโมโนเรลนะ เขาจะมี2แพลตฟอร์มนะ 1 กับ 2 ก็คือมาอยู่ฝั่งนี้นะ แพลตฟอร์ม 2
Central Red One. Connecting station to MRT Kajang Line, KL Monorail Line, KTM and ERL.
อันนี้เป็น Red Line เนาะ สายสีแดง ตรงนี้พี่เคยรีวิวไปแล้วเนาะเมื่อก่อนหน้าสาย KTM นะคะ อันนี้คือจะไปเที่ยวถ้ำบาตู เดี๋ยววันนี้พีคจะไปที่บูกิตบินตังค่ะ คิดถึง เคยไปแล้วนะ แต่คิดถึง <laughs> ไปเดี๋ยวเราขึ้นตรง Welcome to New Central นะคะ
พีเคยรีวิวการเดินทางไปถ้ำบาตูแล้วนะคะ การเดินทางก็ง่ายๆค่ะ ใช้สาย KTM นะคะ เดินทางสุดสายเลยค่ะ ถ้ำบาตูนะคะ ตั้งอยู่ที่รัฐเซรังโงค่ะ จุดเด่นนะคะ คือมีบันไดหลากสีจำนวนถึง 272 ขั้นค่ะ และอีกความโดดเด่นของที่นี่ก็คือมีรูปปั้นพระถันทะกุมารที่สูงที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูนะคะ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลยค่ะที่ต้องมาเช็คอินกันค่ะ รวมถึงนะคะ เคยรีวิวการเดินทางไปที่เกนติ้งไอแลนด์ด้วยค่ะ แต่ว่าคลิปของพีคนะคะ ติดลิขสิทธิ์ทำฟรีทั้ง 2 EP เลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คือพีคตั้งใจอยากจะแชร์ประสบการณ์ค่ะ ใครเข้ามาดูถึงตรงนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พีคได้นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
สายสีเขียวโมโนเรลอะค่ะ คือมันต้องเดินเข้ามาในห้างแล้วก็มาเปลี่ยนนะ แต่ว่าจะมีป้ายบอกอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวพีคจะไปที่บูกิตบินตังต่อนะ ด้านหน้าจะเป็นสถานีเนาะสีเขียวสายสีเขียวนะคะ เป็นภาษา ไปสายสีเขียว 2.50 ริงกิต อันนี้เปลี่ยนเป็นสายสีเขียวโมโนเรลนะคะ ตอนนี้พีคอยู่นี่นะคะ KL 1 2 3 4 5 เดี๋ยวไปลงที่บูกิตบินตังนะ 5 สถานี ร้อนไม่ไหวเลย รอรถไฟก่อน
นั่งรถไฟสายสีเขียวจาก KL Central นะคะ ไปลงที่บูกิตบินตังค่ะ ไปถึงนะคะ พี่ก็มุ่งหน้าไปที่ street food market จารันอลอเลยค่ะ เดินหาอาหารไทยนะคะ กินแบบง่ายๆเลย จริงๆนะคะ พีคอะค่ะเคยมาแล้วนะคะที่ตรงนี้ค่ะ สถานที่เดิมแต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม สตรีทฟู้ดนะคะ market จารันอลอเปิดทุกวันนะคะ แต่แนะนำให้มาช่วง 18 นาฬิกาขึ้นไปนะคะ ร้านค้าถึงจะตั้งครบค่ะมีร้านอาหารนะคะซีฟู้ดค่ะ เมนูท้องถิ่นรวมไปถึงอาหารไทยด้วย ซึ่งอยู่ติดกับย่านบูกิตบินตังนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ค่ะ ถ้าเปรียบกับไทยก็ประมาณสยามบ้านเราค่ะทำเลที่ตั้งอยู่บริเวณกลางเมืองกัวลาลัมเปอร์เลยนะคะ มีโรงแรมมีร้านอาหารสายช้อปปิ้งต้องห้ามพลาดเลยค่ะ
เป็นแยกของความวุ่นวาย <laughs> อันนี้คือได้อารมณ์แบบห้าแยกชิบูย่าเลยนะ
ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะคะ ช่วงท้ายๆภาพสีเพี้ยนนิดนึงนะคะ เพราะว่าพีคถ่ายคลิปเยอะมากๆค่ะ เมมกล้องคือใกล้เต็มนะคะ แต่ก็พยายามเก็บจุดสำคัญๆค่ะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ที่หาข้อมูลการท่องเที่ยวค่ะ การเดินทางกลับนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ นั่งรถไฟไปลงที่สนามบินค่ะ เก็บบรรยากาศบางส่วนมาให้ชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ